ข่าวดีครับพี่น้องอสสอสมและบุตรอสม รับสมัครเพิ่ม620คนครับ สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับสบส.ประกาศเปิดรับสมัครอสมและบุตรอสมเข้าศึกษาต่อหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลรุ่นที่2นะครับ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตลอดหลักสูตรนะครับยกเว้นค่าครองชีพนะครับเช่นอาหารค่าเดินทางค่าที่พักเป็นต้นนะครับ คุณสมบัตินะครับเป็นอสมอายุ 18-50 ปีหรือว่าบุตรอสมครับอายุ 16-50 ปีจบม.6 ขึ้นไปหรือเทียบเท่า ยื่นขอรับใบสมัครได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่ตนสังกัดอยู่เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง 8 กรกฎาคม 2565 ครับ เรามาดูเลยนะครับว่า สถานศึกษา ที่ไหนบ้าง และ รับจำนวนเท่าไหร่ นะครับ พี่น้อง ต้องตัดสินใจนะครับ และก็เลือกสถานศึกษาเพื่อเขียนในใบสมัครโดยสามารถเลือกสถานที่เรียนได้เพียง อันดับเดียวเท่านั้นนะครับ และก็ต้องระบุใน ใบสมัครและก็จะต้องระบุสถานที่สอบในใบสมัครด้วยนะครับ ตามลำดับดังต่อไปนี้นะครับวพบก็คือวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนะครับวพก็คือวิทยาลัยพยาบาลนะครับหมอชาติก็จะอ่านหลังคำย่อนะครับเพื่อเป็นการลดเวลานะครับ ลำดับที่1นะครับกรุงเทพ รับ43คน นครราชสีมา14คนนพรัตน์วชิระ44คนขอนแก่น11คนชลบุรี90คนศรีมหาสารคาม19คนพระพุทธบาท69คนสระบุรี50คนนครลำปาง26คน พะเยา2คนอุดรธานี31คน พระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี29คนนครศรีธรรมราช30คนชัยนาท59คนราชบุรี51คนและพุทธชินราช52คนรวมทั้งสิ้น620คน นะครับรีบเลยนะครับพี่น้องครับหมอชาติเห็น หลายๆท่านนะครับสนใจ นะครับสมัครไม่ทันบ้างคุณสมบัติไม่ครบบ้างตอนนี้พิจารณาใหม่ครับ รีบสมัครเลยนะครับถ้าคุณสมบัติครบนะครับแล้วก็สมัครไม่ทันรีบเลยนะครับติดต่อที่รพ.สต.ต้นสังกัดครับรับใบสมัครได้เลยครับหรือว่าท่านจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่กองสนับสนุนสุขภาพภาคประชาชนกรมสนับสนุนบริการสุขภาพโทรศัพท์ 02-193-7000 ต่อ 18711 นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ กรมสวสนะครับ 02-193-7000 ต่อ 18711 นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่สมัครในรอบ2นี้โชคดีนะครับ ได้ไปเรียนตามที่หวังตั้งใจฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอสมหรือว่าบุตรอสมมีสิทธิ์สมัครเลยครับพี่น้องครับ แล้วก็พี่น้องครับฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ